วันนี้นะครับรักจะมาเล่าเคสลูกค้าเป็นริดสีดวง เวลาถ่ายมีติ่งยื่นออกมา เป็นโรคลำไส้แปรปรวน และโรคกรดไหลย้อน ก่อนฟังนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดถูกใจเพจเอาไว้นะครับ เผื่อเลื่อนหายไปจะได้หาเจอ พี่คนนี้นะครับชื่อพี่อี เป็นริดสีดวงมาทั้งหมด สิบ ปี เวลาถ่ายมีเลือดออกมากนะครับ ทรมาน เพราะว่าเป็นโรคลำไส้แปรปรวนแล้วก็เป็นโรคกรดไหลย้อนด้วย เวลาเขาถ่ายแต่ละวันเขาต้องกังวลนะครับว่าจะมีเลือดออกมาไหม เวลาถ่ายจะเจ็บปวดไหม ตอนที่เขาถ่ายเขาก็ถ่ายออกไม่หมดทรมานมากเลย พี่อีเห็นรีวิวจากคุณแคร์นะครับ แต่เขาคิดว่าคุณแคร์เป็นหน้าม้า เลยติดต่อไปคุยกับคุณแคร์ หลังจากคุยเสร็จก็เริ่มมั่นใจสั่งรีเวอร์เซ่ไปทาน เริ่มกินวันที่ ยี่สิบหก กุมภาหลังจากที่กินไปได้ สี่ วันนะครับ อาการถ่ายเป็นเลือดแล้วก็อาการเจ็บปวดบวมหาย กินครบ สิบ วันนะครับ อาการกรดไหลย้อนและอาการลำไส้แปรปรวนหาย กินครบ ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ จากที่มีติ่งยื่นออกมา ตอนนี้ฝ่อเกือบหมด ถ่ายเองได้ทุกวันนะครับ ตอนนี้หายเกือบจะหมดแล้ว พี่เขาดีใจมากเลยครับ คิดว่าชาตินี้เขาคงไม่หายจากการเป็นริดสีดวง ได้มาพบรีเวอร์เซ่เหมือนได้เกิดใหม่เลยรีเวอร์เซ่ของเรานะครับคิดสูตรโดยแพทย์นักวิจัย ผลิตที่ประเทศเยอรมัน มีอย.นะครับ มีฮาลาล ผ่านการทดสอบว่าไม่มีสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ แปด อย่าง เป็นสินค้าออร์แกนิกนะครับ ไม่มีการสะสมที่ไต ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ รับรองโดยกระทรวงเกษตรประเทศสหรัฐอเมริกา หรือที่เรียกกันว่า ยู เอส ดี เอ ผ่านมาตรฐานอาหารสากลนะครับ เดือนมีนาคมที่ผ่านมามีผู้ใช้จริงนะครับมากกว่า หนึ่งพัน คนนะครับสำหรับใครที่สนใจและคุณเป็นริดสีดวงกรดไหลย้อนหรือลำไส้แปรปรวนอยู่นะครับ พิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์จะมีน้องๆแอดมินนะครับติดต่อกลับไปให้คำแนะนำครับ ขอบคุณครับ